พลิกความคาดหมายอยู่เหมือนกัน เพราะผลการเลือกตั้งออกมา ชนะค่อนข้างห่างและเป็นฝ่ายพรรคเพื่อไทย คุณจเด็ดเป็นผู้ชนะนะฮะ
ได้ไป 37,209 คะแนนนะคะขณะที่คุณณัฐชนนหรือคุณโฟกจากพรรคประชาชนได้ 30,640 คะแนนค่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับผม
ท่านประธานคะ เราต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบ
ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับนานาสาระพันธ์นะครับผม
ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อน
วันนี้นะครับ
พึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบนั้น
ผม ก็จะขอพูดถึงเรื่อง พรรคก้าวไกลนะครับ ที่เมื่อวันก่อนนะครับที่ผม
เขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวย
พูดถึง สส นะครับของพรรค ประชาชนนะครับที่พูดในสภา
ประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวย
นะครับที่
ที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุด
ออกตัว นะครับ สนับสนุนอะไรต่างๆนะครับจะให้
ที่ระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะ
นะครับ
ผลดีแก่พี่น้อง
เขาเรียกร้อง
และคุ้มค่ากว่าที่เราจะต้องเสียไป
แทนคนพม่านะครับ
ยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาท่านประธานปัจจุบันนี้
เหมือนกับเป็นตัวแทนเลยนะครับเหมือนกับไม่ใช่คนไทยเหมือนกับคนพม่า
แม้ว่าโรงเรียน แห่งนะคะจะรับนักเรียนข้ามชาติเข้าเรียนแต่ก็ต้อง
ที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับสิ่งที่เขาเรียกร้อง
ว่าอีกหลายแห่งยังเปิดว่าง
นะครับ
และไม่มีจำนวน
และในนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
ที่จะรองรับ นักเรียนข้ามชาติทั้งหมด
นะครับมันก็
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนคงเห็นตรงกันว่าไม่ว่าเด็กคนไหนนะคะก็ควรจะได้รับสิทธิในการเข้ารับการศึกษาแม้จะต้องใช้งบประมาณรัฐเพิ่มบ้าง
ได้แผ่ขยายกว้าง นะครับ เป็นกระแส นะครับ คนได้พูดถึงเยอะมากมายนะครับ
แต่เมื่อเทียบกับปัญหาสังคมต่างๆที่จะตามมาหากเด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบศึกษาเช่นการถูกหลอกเข้าไปในระบบค้ามนุษย์เป็นต้น
แล้วล่าสุดนะครับว่า ที่มีการเลือกตั้งซ่อม น่าจะเมื่อวาน หรือวันก่อน
นะคะในที่สุดจะเป็นผลดีกับเรามากกว่าผลเสียสังคมไทยและช่วย
นะครับ ผมก็ไม่ได้ตามข่าว ละเอียดนะครับ รู้แค่ว่า
เศรษฐกิจได้ค่ะจากโครงการเร็วๆนี้ท่านมีการไล่ปิดศูนย์การเรียนรู้
พรรคประชาชนนะครับแพ้ พรรคเพื่อไทยทั้งสองคนนะครับสองเขตมั้ง
ชาวพม่าพลัดถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะครับ เห็นไหมครับว่า
มีคลิปไวรัลนะคะที่เด็กๆในศูนย์ร้องเพลงพม่าชัด
นี่แค่นะครับว่าคนเดียวนะครับแล้ว
เท่านั้นเองค่ะ การกระทำของรัฐบาลนี้นะคะมัน
เป็นจุดกระแสนะครับแค่เรื่องเดียว
ย้อน เพราะท่านถอนข้อเสนอ
นะครับ เรื่องเดียวแต่ว่ามันหลายครั้ง
ด้วยสิทธิเด็ก
แล้วคนคนเดียว
ข้อ 22 เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยและไปไล่ปิดศูนย์เด็กที่ด้อยโอกาสแบบนี้
ยิ่งถ้าพรรค ประชาชนนะครับ ยังยึดมั่นนะครับในนโยบายเนี่ยพวกนี้
อยู่แล้วนะคะท่านยัง
เกี่ยวกับจะผลักดันอะไรต่างๆให้กับคนพม่า
การ ศึกษาอีก
บอกเลยนะครับ
กรมจัดหางาน
อีกหน่อยก็จะเป็นพรรค
กระทรวงแรงงานนะคะ
เลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นได้แค่พรรค
ผู้ประกอบการ
30เพราะตอนนี้
ไทยในการที่จะขึ้นทะเบียน
นะครับ ตามที่ผมนะครับได้เข้าไปดูนะครับ
ชาตินะคะ ส่วนมากเป็นชาวเมียนมานะคะ
ในสื่อต่างๆเนี่ย
นี้ก็
คนที่
กลุ่มใหญ่นะคะที่มาจากเมียนมานะคะไม่ว่าจะเป็น
เขาไอคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะร้อยละ
ที่หนีการทหาร ตอนนี้ก็ตั้งแต่อายุ 18 ปีถึง 45ปีนะคะบังคับไปเกณฑ์ทหารซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ว่ามันเกิดสงคราม
80-90% นะครับ ที่เขาผิดหวังมาก กับพรรคประชาชน นะครับ
นะคนมา
หลายคนก็บอกว่า
เป็นจำนวนมากนะคะทุกคน
ครั้งที่แล้วเลือก
ก็หลายคน
นะครับกาประชาชนก็รู้สึกเสียใจ
ทะเบียนค่ะก็คือยังไม่ได้
ครั้งต่อไปเขาบอกว่า
มีเอกสารสิทธิ์เนาะในการที่จะทำงาน
เขาจะเลือกแต่เขามาเจออย่างนี้เขาก็ต้องคิดแล้ว
หลายๆคนเนี่ย
นะครับ ว่าเขายังจะเลือกอยู่ไหม เห็นไหมครับ ถ้าใครบอกว่าที่พรรคประชาชนนะครับ แพ้การเลือกตั้ง ซ่อมนะครับที่ พิษณุโลกถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมบอกมันไม่ใช่ เพราะว่าอะไร นะครับ ผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับผมไม่ใช่คนพิษณุโลก นะครับ แต่ก็ไม่ไกลกันกับพิษณุโลกเท่าไหร่ นะครับ ตามที่นะครับผมได้ไปพูดคุยนะครับ กับคนที่รู้จักนะครับ คือผมเข้าไปในตลาดนะครับ ผมก็พูดทั้งที่ว่า นะครับ เขาก็หากินของเขาปกตินะครับ แต่พอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บ เขาก็บอกเลยว่าไม่ถูกต้องเขาก็ไม่ชอบใจ ฉะนั้นนะว่า คนบางทีนะครับว่าที่เขาไม่ได้ เล่นโซเชียลมาก บางคนนะครับเล่น โซเชียลเขาไม่ได้โพสต์เขาไม่ได้ลงคลิปอะไรมากนะครับแต่คนพวกนี้ มันยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาดูนะครับ เขาก็รับรู้เขาก็เห็นนะครับ เห็นไหมครับว่า เพราะว่าทุกวันนี้สื่อเนี่ยมันเข้าถึงคนทุกระดับ ทุกพื้นที่นะครับ ทุกคนจะรับรู้ จะเห็น เรื่องนี้กันทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็เลยส่งผลให้ กับพรรคประชาชนเนี่ยแพ้การเลือกตั้ง บางคนอาจจะคิดว่าอ้าว อะไรแบบบ้านยังบ้านใหญ่อะไร มีคนอีก 7,000 คนที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ อะไรอย่างนี้ผมบอกเลย ถ้าเขาอยากจะให้พรรคประชาชนชนะน่ะ เขาก็รวมใจกันออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เขาก็รวมใจออกมา เลือกตั้งอะไรก็ช่างถ้าเขาอยากจะให้พรรคที่เขารักพรรคที่เขาชอบชนะ นะครับ ยังไงเขาก็ต้องมาให้ได้ แต่ทำไมเขาไม่ออกมาที่เขาไม่ออกมาเพราะว่าอะไรคือเขาเบื่อนะครับเขาเบื่อ ตอนนี้ นะครับที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชอบพรรคเพื่อไทย ที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับพูดอย่างหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาเบื่อ แล้วเขาก็ผิดหวังกับ พรรคประชาชน นะครับ เขาเชียร์คุณแทบตายแต่สุดท้ายอะไรพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย พวกคุณไปสู้เพื่อคนพม่า ผมมันก็แบบ เบื่อ นะครับ ผิดหวังกับเพื่อไทยและเบื่อกับประชาชนพรรคประชาชน ก็ เขาก็เลยไม่ออกมา 7,000 เสียงนะ 7,000 คนนะครับ นี่ไง คุณจะบอกว่าเอ้าก็ยังมีคนกลุ่มนี้ที่ยังไม่ออกมา ที่เขาไม่ออกมาเพราะเขาเบื่อไง ก็เบื่อทั้งสองพรรคเขาเลยไม่ออกมา คนกลุ่มนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนกลุ่มกลางๆนะครับที่เขายังรอดูอยู่นะครับเขารอดูว่า ณจากวันนี้ไปจนถึงเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง นะครับแต่ละคนแต่ละพรรคเนี่ย จะทำอะไรบ้าง คนกลุ่มนี้เขาจะใช้ข้อมูลเนี่ย นะครับจากนี้ไปเนี่ยเป็นตัวตัดสินว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะเลือกพรรคไหน นะครับ พรรคประชาชนนะครับถ้ายังดื้อดึงอยู่ ถ้ายังดันทุลังเรื่องพม่า นะครับ เชื่อเถอะ นะครับ จะไม่ต่างกับนะครับเป็นพรรคต่ำ10นะ อย่าเหลือง ผมบอกอย่าเหลืองครับพรรคนี้อย่าเหลือง ผมก็เชียร์แทบเป็นแทบตายเหมือนกันเมื่อก่อนผมก็ชอบ <coughs> นะผมก็ชอบ ผมทำคลิปเนี่ย นะครับ ตอนที่พิธาถูกตัดสิทธิ์ นะครับ ตอนที่หลังเลือกตั้งครั้งแรกก็ที่ ไม่ได้เป็น รัฐบาลแล้วก็มาล่าสุดก็ที่ถูกยุบ ผมลงช่องทำคลิปลงช่อง จนช่องติดแดง นะครับ ไอ้ชอบได้นะครับ แต่ไม่ใช่ หลับหูหลับตา พรรคที่ตัวเองชอบจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นะครับ เราชอบในนโยบาย ชอบในสิ่งที่เขาทำ ในอที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องบางเรื่องที่เขา กล้านะแล้วเขาเปิดเผยนะครับเรื่องบางเรื่องที่คนไม่รู้เขาก็ไปเอาออกมานะครับ อย่าง หมออ๋องนะครับประธานอ๋อง รองอ๋องนะเรื่องบางเรื่องเขาก็ไปขุดคุยออกมามาเปิดโปงให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนก็รับรู้มันมีแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องดีคนชื่นชอบนะครับ ผมบอกให้นะว่าพรรคประชาชนนะครับคุณควรจะสนใจตั้งแต่ เฉพาะเรื่องของในประเทศไทยนะครับ เรื่องคนพม่าคุณตัดออกจากหัวได้เลยนะครับตราบใดที่นะครับคุณยังไปแตะไปอะไรอยู่อย่างนี้ผมบอกเลย ไม่ใช่ แล้วมาบอกว่าอะไร มันจะเกิดปัญหาโน่นนี่ผมบอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะคุณก็ต้องสกรีน นะครับ การรับคนมาอะไรต่างๆนะครับ มันต้องมีการตรวจสอบ ใช่ มันมีพวกผีเข้ามา มันมีพวกผีเข้ามาเนี่ย ถ้าได้เป็นรัฐบาลนะครับ คุณจะต้องเข้มงวด นะครับในการ ตรวจสอบ นะครับ จัดหน่วยงานอะไรต่างๆขึ้นมานะครับให้มันเพียงพอเนี่ยลงไปตรวจสอบเลยทุกพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ของแต่ละพื้นที่ลงไปตรวจสอบเองว่า จุดไหนมันมีแรงงานนะครับ มันมีโรงงานมีบริษัทมีอะไรต่างๆนะครับ จุดไหนที่ว่าอ้าวคุณถ้าเกิด โรงงานไหนบริษัทไหนนะครับ ใช้แรงงานพม่าแรงงานเถื่อนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุณจะต้อง ใช้กฎหมายอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาและเป็นธรรมนะครับ คนพวกแรงงานต่างด้าวคุณก็ต้องส่งกลับ คุณก็ต้องเอาจริงเอาจังกับ ผู้ประกอบการที่จ้างแรงงานที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเอาจริงเอาจังนะครับมันก็จะดีขึ้นเอง นะครับ แต่ การที่จะไปบอกว่า นะครับจะไปให้การศึกษาอะไรต่างๆมันเกินไปครับอย่างที่สสประชาชนเนี่ยเรียกร้องผมบอกเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นถ้าเกิดว่าให้มีการระบบการศึกษาอะไรต่างๆนะครับรับ ไปเนี่ย สมมตินะครับว่าที่จะเข้ามาเนี่ยที่เกิดอยู่ใน เด็กที่เกิดอยู่ในพม่าแล้วมาเรียนอยู่ที่ไทยแล้วพ่อแม่เนี่ยที่ทำงานในไทยแล้วเกิด นะครับเด็กพม่าที่เกิดอยู่ในไทยเนี่ยปีหนึ่งโอ้วันวันหนึ่งนะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะ เพราะคนเข้ามาคนพม่าเข้าไทยมาเยอะนะครับแล้วคิดดูว่าพี่น้อง มันจะมากมายขนาดไหนเขาเกิดในไทยเขาเรียนอยู่ที่ไทยนะครับ มันก็จะค่อยๆ กลืนกลายเหมือนกับเป็นคนไทยไปโดยอัตโนมัตินะปัญหาต่างๆมันจะตามมา สิ่งที่คุณพูดน่ะสิ่งที่คุณทำน่ะเรียกร้องมันไม่ถูกต้อง มันจะต้องจัดการให้เป็นระบบให้มันถูกต้องกว่านี้ การที่ทำแบบนี้คุณหวังอะไร คุณไปหวังดีอะไรห่วงใยกับคนพม่า แต่รู้ไหมว่า คุณกำลังทำลาย ประเทศไทยคุณกำลังทำลายคนไทยด้วยกัน แทนที่นะครับว่าคุณจะส่งเสริมให้คนเนี่ยให้คนไทยมีการศึกษาที่ดี นะครับมีสวัสดิการที่ดี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เนี่ย แต่ไม่ใช่เลยการที่ คุณจะไปส่งเสริมสนับสนุนกับคนพม่าถ้าเด็กกลุ่มนั้นมันโตขึ้นมาเนี่ยนะครับอีกระยะเวลา10 ปี 20 ปีเนี่ยคนพม่าเนี่ยเด็กพูดถึงเด็กเนี่ยเอาแค่เด็กนะ ที่มันโตอยู่ในไทยเนี่ยแล้วพ่อแม่ปุ๊บเนี่ยพอลูกเต้าเรียนอยู่ในไทยอะไรต่างๆเพราะพ่อแม่เด็กก็ต้องอยู่กับไทยตลอด แล้วคนมันจะกี่ล้านคน นะมา แค่ระยะเวลาเนี่ยที่ว่าเกิดสงครามพม่าเนี่ย ที่ทะลักเข้าไทยเข้ามาเนี่ยแค่ระยะเวลาประมาณ2 ปีเนี่ยเห็นไหมครับปัญหามันยังตามมามากมายเลย ถูกไหม มันจะต้องมีการกำจัดออกไป นะครับมีเข้มงวดในการตรวจตาใครเข้ามาผิดกฎหมายก็ผลักดันออกไป นะครับผู้ประกอบการคนไหนที่จ้างแรงงานเถื่อนไม่ถูกต้องก็ต้องจับปิดโรงงานไปเอาจริงเอาจังแล้วโรงงานต่างๆก็จะเกิด เห็นแล้วว่ารัฐเอาจริงครับเขาก็จะ ไม่ทำแล้วถูกไหมครับ มันต้องทำแบบนั้น โอเคพี่น้องครับคิดเห็นยังไงก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมพูดผิดพูดถูกกันอะไรยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้อง ขอให้ร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ